สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับเป็นรุ่น M นะครับ M9540 นะครับ คันนี้รถปี 60 นะครับ สภาพก็เดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์เดิมนะครับ พวกฝากระโปรงก็จะเป็นสีเดิมๆนะครับก็มีรอยถลอกตามการใช้งานบ้างนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆครบนะครับไม่ซีไม่จางนะครับ สีตัวเดิม คานใบดันนะครับเดิมหัวน็อตนะฮะเดิมๆเลยมาโรงงานยังอยู่นะครับก็จะเก็บข้างล่างนะครับ ไอ้คานด้านล่างนะครับรอยถลอกแค่นั้นเอง คานหน้าสีเดิมนะครับมีเปลี่ยนซีล้อหน้า พวกสติ๊กเกอร์ที่ติดโครงใบดันยังอยู่นะครับเนี่ยปากเปลี่ยนไอตัวเกจดินมาให้ใหม่แล้วนะฮะ ยางหน้าติดรถมายางหลังอันนี้ใหม่นะครับ กระทะล้อสีเดิมนะครับ เบาะนะครับหุ้มใหม่ตรงที่นั่งนะฮะชุดพลาสติกนะครับก็ไม่มีแตกนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆครบนะครับ พวกไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับอยู่ครบนะครับ บังโคลนนะครับด้านหลังไม่มีแตกนะฮะ ท้ายก็เดิมๆนะครับ สีเดิม พวก ชุดเสื้อนะครับไม่มีแตกไม่มีรอยเชื่อมนะครับ ด้านนี้หูช้าง ไอ้ตรงเนี้ยตรงที่ยึดน็อตตรงนี้มันจะชอบแตกนะครับ แล้วเขาก็จะทำเป็นไอ้โครงเหล็กยึด มันก็ดีก็แข็งแรงดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะฮะพวก8595ก็เป็นกันอยู่แล้ว คันนี้ได้ยางใหม่นะครับยางหลังใหม่เลย ชุดควบคุมต่างๆอยู่ในสภาพเดิมไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็สีเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆ แบบไฮดรอลิกไม่มีเสียรูปนะครับ คานหน้าด้านนี้ก็มีเปลี่ยนซีลนะครับล้อหน้าแค่นั้น คันนี้รถปี 60 นะครับไมล์ 3,900 นะครับ มีใบดันแล้วก็ผานบุกเบิกช้างนะครับราคา 799,000 บาท เครื่องติดง่ายนะครับเครื่องปกติ น้ำหนักพวงมาลัยปกตินะครับไม่หนักนะครับคลัตช์เบรกปกตินะครับ ระบบไฮดรอลิกก็ปกตินะครับขึ้นลงปกติ ระบบเกียร์นะครับหน้า8หลัง8อันนี้ก็ทำงานปกตินะครับเกียร์ไม่หลุด รถที่ได้มาก็คือสภาพเดิมนะครับ ก็จะมีเก็บตามที่แจ้งไปนะครับไอ้พวกซีลนะครับ ซีลกระบอกช่วยยกนะครับแล้วก็พวกซีลล้ออะไรเงี้ยที่มันมีซึมๆนะครับ พื้นฐานเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกเนี่ยก็ยังเป็นเดิมๆของเขานะครับ ถ้าหาอยู่ก็รีบตัดสินใจนะครับ M95 นี่หากันเยอะนะครับ เนี่ย shuttle เร็วนะครับ หน้าหลังหน้าหลังมาเร็วนะครับไม่ต้องรอ ถ้าสนใจนะครับเบอร์โทร 063-453-9224 นะครับหรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ